สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสกายเจ้านาย Family ครับ คลิปนี้เราพามาอัปเดตหน้างานนะ งานถมที่7 ไร่ครึ่งฮะ ตอนนี้ถมไปถึงด้านหลังแล้ว กำลังปรับระดับ ไล่จากด้านหลังกลับคืนมานะ ให้ได้ ระดับฮะ ตามที่ตกลงกันไว้นะ มีเกรดเดอร์เข้ามาช่วยด้วยฮะ ก็มีเจ้าคูโบต้า L47 ครับ วันนี้รถดำหยุดกันเยอะนะฮะ นู่นครับ มีเจ้าโกเบลโก้มาด้วย SK 140ฮะ มาช่วยปรับระดับ ด้วยนะฮะ นะพาเจ้านายมาดูฮะ
พ่อครับแต่ดองสิ เขาเปลี่ยนคนไหน
คุณนะ เอา รถเกรดอยู่ไหนมาชี้ดิ เกรดเดอร์กำลังปรับระดับฮะ ไม่ต้องห่วงเรื่อง ความเรียบนะ เรียบแน่นอนครับ รับประกันได้ นี่เจ้านาย เอ้าดำกำลังเข้ามา โอ้อีซูซูเดก้า ตอนนี้ หยุดกันเยอะแล้วฮะ มาแล้วเข้ามาแล้วฮะ อย่าวิ่งไป ดูครับ ดูเขาใส่ดินมานะ จัดเต็มฮะ โอ้เกรดเดอร์ก็ กำลังปรับฮะ ปรับเป็นโซนเป็นโซนไปนะ โอ้ มาเยอะเลยนายนุ่น เอาละฮะฮีโน่ สองคันครับ ตอนนี้งานใกล้จะจบแล้วฮะ พอไล่ ระดับกลับไปก็จบฮะ อาจจะหมดเป็นพันกว่าเที่ยวฮะ แคท 140G ฮะสำหรับเกรดเดอร์นะ เอาเดี๋ยวจับเจ้านายแป๊บหนึ่งฮะ นำมาแล้ว โอ้โหดิ้นนิดนึงฮะเจ้านายดิ้นนะ โอ้จัดเต็มมากฮะ อันนี้เสร็จไปละ เอาค่อยๆเข้ามาแล้ว กำลังดำฮะสกายรถมาข้างหลังนะลูก โอ้วิ่งเข้าวิ่งออกกันเลยฮะอันนี้อูสงวนศักดิ์นะเจ้าฮีโน่ฮะ อู่สงวนศักดิ์นี่อยู่ฉะเชิงเทรานะฮะ นั่นโอ้เจ้านายดีใจมากเลยฮะ เจอรถบรรทุกไม่ได้ฮะเป็นขอสามชาติเลยครับ อ๋อยกแล้ว อู่สงวนศักดิ์อู่ดังนะอู่นี้ฮะ นิยมใช้กันมากครับ เสร็จแล้ว โอ้แต่งรอมาเต็มนะฮะจัดเต็ม โดมิเนเตอร์
จี
เอาสามขอสามชา
ชูชา ชูชา
โอ้ท่อแฝดสี่ฮะ สั่งโดยอู่สงวนศักดิ์ ที่ราชสารนะ โอ้รอคันนี้ นี่นะครับรวมพลก่อนเลิกงานนะ จอดคุยงานกันนิดนึงฮะ เดี๋ยวจะพาดู เจ้าเกรดเดอร์ฮะ 140G ปรับ ระดับให้ได้ระดับเดียวกันกับถนนนะฮะ7 ไร่ครึ่ง ถอยมาละ เดี๋ยวรอแป๊บนึงฮะ วันนี้มี เจ้าคูโบต้ามาช่วยด้วยนะฮะนู่นครับ หลังเก็บอยู่ด้านหลังนะ แต่ว่าถ้าจะเอา ระดับจริงๆนี่ต้อง นี่เลยฮะ เกรดเดอร์เลยนะ MOTOR GRADER เดี๋ยวดูตอนเขาวิ่งมาฮะ โอ้ดินนี่ เป็นดินดานเลยนะฮะดินดานก้นบ่อเลยนะ แต่ก็ดินแถวนี้นี่ค่อนข้างมีราคานะฮะ เขาขายกันช่างกันเป็นตันเลยฮะ ไม่ได้วิ่งเป็นเที่ยวนะ คุณใส่มาเยอะก็ได้เยอะครับ เอาแกทำไมไม่ปรับมาเนี่ย น่าจะเซตหาระดับอยู่ฮะ อ๋อแกจะมา ปรับตรงนี้นะ หน้างานเป๊ะฮะ มีเกรดเดอร์มาด้วย โอ้ฟังเสียงที่ทรงพลังเลยฮะ Caterpillar ป้ายสุราษฎร์ ซื้อมาจากสุราษฎร์หรือว่าคนเจ้าของอยู่สุราษฎร์เนี่ย โอ้นี่นะ มาตรฐานครับมาตรฐาน เอามี10 ล้อเข้ามาด้วย เดี๋ยวจะให้ ดู10 ล้อฮะ10 ล้อดำนะ เอารถดำเลิกงานกันหมดแล้วฮะ
งานแล้ว
สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับจบที่ หน้างานถมที่ดินนะ7 ไร่ครึ่งฮะใกล้จะเป็นความจริงแล้ว มาไม่นานเกิดอีก2 วันเสร็จฮะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ